อดทนสู้งา
ครับสวัสดีครับ
นบากบั่นเพื่อวันข้างหน้า
ผม มานะจำปาเทศนะครับ เจ้าของสวน เอ็ม เอ็น ยู พี สวนวันนี้เราก็
และเพื่อคนข้างหลัง
มาทำวิดีโอเพื่อ
วันนี้กูยังตายไม่ได
ติดตามชม
้
การผสมเกสรอินทผลัมของเรานะครับ
ชีวิตก็เป็นแบบนี
ช่วงช่วงนี้ อินทผลัมของเราขึ้นเป็นโคเนซี่นี้
้ อาจมีท้อเหนื่อยเป็นบางครั้ง
แตกรอบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกัดนะ
แต่หัวใจมันยังมีพลัง ยังคงสู้ไหว
ต้นนี้นะครับผสมเมื่อเช้านะครับ ไปหนึ่งจันแต่ว่ามีเพิ่มออกเพิ่มมาเพิ่มรอบสองนี้ออกมาหกจันนะครับ
ทำงานค่าแรงมันอาจจะน้อยนิดแต่มันคือชีวิตของฉันและครอบครัวสู้ทุกวันไม่เคยยอมแพ้อาจมีท้อบ้างแต่กูไม่เคยถอย
ก็ที่ผสมไปแล้วก็ห่อไปแล้วนะครับ สองจันไปสี่
ยังมีความศรัทธายังมีความเชื่อว่าสองมือสองตีนของเรานี้
อันนี้ยังไม่แตกนะครับ ห้าจัน
สักวัน
ออกใหม่
มันต้องได้ดีกูต้องทำ
ของเก่าที่ออกไปแล้วเนี่ยหก อ่าตอนนี้แตกเกือบหมดออกมาห้าจันมาเช้าแตก ผสมไปแล้วสี่นะฮะ ตอนนี้แปดจันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูบาฮีแดงนะครับของเรามีอยู่สองต้นออกมาห้าจันนะ ส่วนต้นนี้บาฮีเรื่องนะครับ จันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็ผสมติดมั่งไม่ติดมั่งจันกระป๊อกกระแป๊กมีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับในส่วนร้อยกว่าต้นเนี่ยร้อยต้นน่ะประมาณ ประมาณร้อยต้นนี้ โคเนซี่ต้นนี้ผสมหมดแล้วนะครับ ออกทั้งหมดสิบจัน ทั้งรอบสองด้วยนะครับรอบ เนี่ย โคเนซี่นี่จะออกก่อนเข้านะครับ อ่าต้นนี้สิบสิบเอ็ดจันทั้งรอบรอบแรกห้ารอบรอบสองนี้หก ส่วนต้นนี้สิบสองจันนะรอบแรก อ่าสิบเอ็ดจันรอบแรกหก รอบสองนี้ห้านะครับเพิ่งจะแตกไปสอง บาฮีชุดแรกนะครับ ผสมก็ไม่ค่อยติดนะครับต้นนี้ วันเดียวกันเดือน อ่าผสมวันเดียวสังเกตป้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่น ส่วนโคเนซี่สามอ่าต้นนี้ออกปีแรกครับห้าจัน รอบสองสามรอบแรกสองนะครับเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ย อันนี้ต้นนี้ สาม ออกปีแรก อายุก็เกือบจะสามปีแล้วนะครับพฤษภาคมเนี่ยครบสามปีต้นนี้ห้าจัน รอบสอง สองจันนะครับ แถวนี้นะฮะแถวริมเนี่ยจะออกล่มๆนิดนะจะไม่ค่อยออก ออกน้อยต้นละ เจ็ดแปดจัน อ่า อ่าต้นนี้ค่อนข้างจะติดดีนะครับ เราก็ไม่รู้สาเหตุว่าจะเป็นที่ ออกก่อนเข่าหรือว่าเกสรไม่สมบูรณ์แต่ว่าเกสรก็เป็นเกสรใหม่นะครับ เนี่ยจันนี้ติดดีมาก ส่วนต้นนี้ติดดีแทบทุกจันนะครับ วันที่วัน วันดีวันเดียวกัน เกสรกระป๋องเดียวกัน ขนาดจันกระป๊อกกระแป๊กนี่ยังติดดีเลยฮะ ตอนนี้สิบสามจันนะออกมาอีกเจ็ดนะเป็นยี่สิบ นะครับ ส่วนมากปัญหามันก็จะมีตรงที่ว่า จัน อยู่ข้างล่างข้างล่างเนี่ย มันจะโคตรเยอะนะครับอันนี้แตกนะฮะ ยังไม่ได้กำหนด เลยต้องมัดอย่างนี้ทดลองนะครับว่ามันจะไปได้ถึงไหน นะครับ เพราะมันจะโดนใย ใยที่อยู่จำกาดในรัดต้น ก็เลยต้องลองทดลองว่าเอาให้มันแตกแล้วเอา สายรัดมารัดไว้นะครับ พอมันจะได้ยืดไปได้แค่ไหนถ้าได้ผลเราก็จะได้จำวิธีตรงนี้ไปใช้นะครับต้นนี้ผสมติดดีนะครับนี่ ติด เราสังเกตป้ายนะครับวันที่เดียวกัน อะไรเนี่ยเหมือนกันหมด บางต้นก็ติดไม่ดีบางต้นก็ติดดี แต่ก็ เนี่ยเอารัดปลายไว้ ปลายแตก <laughs> ลองหาวิธีแก้ปัญหาครับ ตอนนี้ออกใหม่ก็หลายสิบจันนะครับ วันวันที่เดียวกันนะจันนี้ติดไม่ดีนะต้นอื่นก็ติดดี เราก็ไม่รู้ว่ามือหนักมือเบาเนี่ยโอ้โหทีนี้ติด แทบจะไม่มีแฉกแล้ว เนี่ยวันที่ยี่สิบหกเมื่อกี้ผมไปดูต้นนู้นมา ผสมไม่ค่อยติด แต่ว่า อันนี้ต้นนี้ติดดีมันน่าจะเป็นที่ อะไรสักอย่าง ที่เราไม่รู้นะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็น บาฮีแดงนะครับต้นนี้ต้นเล็กหน่อยออกมาสามจัน ปีนี้คงได้ชิมของส่วนตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปชิมส่วนคนอื่น เอาไว้หมดนะครับแต่เราไว้ลูกให้น้อยหน่อย ส่วนต้นนี้เดี๋ยวก็ต้องมาผสมนะครับจันแตกแล้ว ต้นใหญ่กว่าต้นมาตะกี้เนี้ยออกมาสองจัน อ่านี่ที่เห็นนี่ตัวผู้นะครับปีนี้ก็ได้ทั้งหมดก็ ประมาณสักสามสิบจันได้ คงได้ประมาณสักขีดครึ่งได้นะครับ เลดกานามิหน่อเยอะมาก อันนี้ข้างบนนี่ตัดไปสามสิบสี่สิบหน่อเนี่ยแต่ข้างล่างนี้ยี่สิบสามสิบหน่อนะเนี่ยเห็นไหม บาหน่อ แต่ชายนี่จะออกทีหลังนะครับเข้าใจว่าจะ ล่ม แต่ว่าคนละ คนละแลบกันด้านวงด้านในนะครับด้านในที่ออกก็เยอะนะคนละแลบกัน ต้นนี้ก็ ผสมติดไม่ค่อยดีนะครับ แทบทุกวันเหมือนกัน อันนี้ วันที่สามเดือนสองเหมือนกันเนี่ยอันนี้ ติดค่อนข้างดีนะ ต้นนี้ก็ ออกใหม่ด้วยเก่าด้วยก็ตกยี่สิบจัน ส่วนต้นนี้นะออกปีแรกนะครับ ออกยันโคนแล้วฮะ ก็รวมๆมาสักยี่สิบจันนะครับทั้งหมด ผสมก็โอเคนะครับ ก็ติดพอใช้ได้ เนี่ย คือถ้าไม่ติดมันก็ร่วงนะ ต้นอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าเดิมทีเดียวไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่นี่ว่าปัญหาเรื่องจันทร์คดเนี่ยมีใครพอจะแนะนำได้ไหมครับว่า เราจะแก้ปัญหาอย่างไรไม่ให้มันคด ครับก็ฝาก กดติดตาม ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ mnup สวนส่วนอินทผลัมอยู่ใกล้วัดทับกระดานนะครับ มี ความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือมีอยากแนะนำว่าเออมันยังอย่างนี้นะอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะว่าผมก็ยังเพิ่งมือใหม่อยู่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ อันนี้ติดดีเหมือนกันนะครับ ยี่สิบกว่าวัน ต้นนี้ออกน้อยฮะ มาสักสิบกว่าจัน